เข้าใจคำว่ากลัวป่ะเนี่ย
คืองี้เว้ย วันนี้เราจะมาทำ reaction trailer อาทิตย์อัสดงเนาะ คือเราอ่ะเป็นคนที่ได้ดูซีรีส์เรื่องนี้จบไปแล้ว แล้วเราก็ไม่ได้ทำ reaction เพราะคิดว่าเพื่อนน่ะไม่น่าไหว
ไม่ไหวหรอก
ไม่น่าไหว แต่ว่าก็มีหลายคอมเมนต์ที่เรียกร้องว่าเออลองทำ reaction อาทิตย์อัสดงด้วยไหม ซึ่งอ่ะก็ลองเลือก trailer มาทำก่อนแล้วกัน เพราะว่าไอ้จ๋ายังไม่เคยดู
ไม่เคยดู อันนี้คือมันจบบริบูรณ์ไปแล้วเหรอทุกตอนแล้ว
จบบริบูรณ์สิบสาม อี พี
ว้าวสิบสามอีพีเลยอ่ะ
อย่างสมมติว่าถ้ามีคนมาคอมเมนต์ว่า
ไม่ต้อง ขอ ขอกราบกราบ ไม่ได้ ไม่ได้จริง
เออ ก็เดี๋ยวเราไปดูพร้อมๆกันนะคะว่าเราว่าให้จ๋า
ๆตัวอย่าง
เราว่าเดี๋ยวจะให้จ๋าคอมเมนต์เป็นพิเศษ เพราะว่าจ๋าเนี่ยก็จะเป็นมุมมองของคนที่แบบไม่ชอบดูหนังผีแล้วก็กลัวผีด้วยอะไรเงี้ยเดี๋ยวเราไปดูพร้อมๆกันเลยค่ะ
เออ เออ เปิดตัวมาในถ้ำก็คือน่ากลัวแล้วว่า ว้ายข้างหลัง อุ้ย
สวัสดีครับคุณผู้ชม Channel อาทิตย์อัสดงนะฮะ บุกรุกบ้านผีท้าทายผีแบบ hardcore
hardcore
มึงบ้าเปล่ากูนึกมึงชวนกูมาทำรายการข่าว
กูรู้นะว่าพวกมึงอยู่ในนี้ ขยะสังคมอย่างพวกมึงอ่ะ ไม่ได้ไปผุดไปเกิดหรอก
อะไรอ่ะ อุ้ย
กูเจอเหยื่อรายใหม่แล้วเว้ยใครวะ
เราชื่อดาว
ถ้าเกิดว่าไม่อยากให้คลิปหลุดออกไปก็ทำตามที่ผมบอกนะครับ
มึงจำผู้หญิงที่เขาเลี้ยงเบียร์วันก่อนได้ปะ
ถ้ามันไม่น่ากลัวเนี่ย มันจะตื่นเต้นนะครับ
เขาตายนะเว้ย
อุ้ย
หม่อมเจ้าศรีสะอางบลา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 ต้องการพยาบาลหญิงอายุไม่เกินสามสิบ
ชื่ออะไร
ชื่อระดาค่ะ
ไปให้พ้นหูพ้นตาฉันเดี๋ยวนี้ หนังเด็กไพร่หนึ่งเสนียด
อีแก
ไงอ่ะ
หลังเสียงนาฬิกาดังตอนเที่ยงคืนเนี่ย พี่ห้ามออกมาเดินเพ่นพ่านเด็ดขาดนะคะ
หล่อนคิดว่าฉันไม่รู้หรอว่าหล่อนไม่ใช่นางพยาบาล
อืมน่ากลัว
พิมพ์เพลาๆเลยนะ เรื่องแอปพวกเนี้ยหน้าตรงป้กก็ดีแล้ว
เอ ย
ผู้หญิงคนเนี้ยสวยมาก
ตัวจริงคุณเนี่ย
อุ๊ยนะ
สวยกว่าในรูปอีกนะครับ
อุ้ย โอ้ my god
แกไปติดจากคนในแอปมาใช่ไหม
อะไรที่มันอยู่ในท้องฉันน่ะมันไม่ใช่คน
อุ้ย โอ้ยมึงภาพมันน่ากลัว อุ้ยเพลงดีมาก
เพลงดีมาก
เพลงดีเพลงเก่ามาทำใหม่ อืม คนจะน่ากลัวกว่าผี
จริงใช่ถามความรู้สึกจากก่อน
เรารู้สึกว่า trailer อันเนี้ยตอนมาแรกๆอ่ะไม่ค่อยน่ากลัวเท่าไหร่
เสียงเบามาก อืม
ยังรู้สึกว่าเออยังยังยังดูได้อยู่ใช่ป่ะ
อืม
แต่มันมันน่ากลัวไอตอนตอนตอนจะจบอ่ะ ที่มันแบบเริ่มมีเพลงคือเออเริ่มมีแบบภาพน่ากลัวน่ากลัวออกมาอันนั้นน่ะเริ่มกลัวเริ่มกลัวแบบเริ่มแบบว่า
เริ่มมีพีคๆใช่ปะอืม อืม วันนี้นี่เปิดเปิดซาวเบามากอ่ะคือถ้าซาวดังมันจะแบบ
ต้องเป็น อ๋อ
อึสอัสอึส
อันนี้คือมันเบาใช่ป่ะอาจจะไม่ได้รู้สึกกลัวใช่ไหม
เออมันเบา ใช่มันจะจะต้องตึงตังตึงตังนิดนึง
เออ
ไม่ละมันดูตอนกลางวันนี่แหละนึกออกปะ
อืม
เออ รู้สึกว่าเนื้อเรื่องน่าติดตามไหมคิดว่า
เนื้อเรื่องอ่ะน่าติดตาม
อืม
มันมีประมาณกี่เรื่องหลักๆนะสี่หรือห้าเรื่อง
จริงๆมันคือเป็น หลายหลาย part ของมนุษย์
เออนั่นแหละมันเหมือนว่ามีประมาณสี่ห้า part ป่ะมี
ประมาณสี่ part
เออ
อืม
นั่นแหละเราก็รู้สึกว่าพล็อตเรื่องอ่ะดูน่าสนใจ
อืม
ในแต่ละ part มันก็มี
อืม
part ที่ตอนแรกเริ่มมาแบบถ่ายถ่ายรายการผีใช่ไหมท้าทายผีแล้วก็มีอันที่ไปแอบถ่ายแบบว่ารูปโป๊คนอื่นอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม ก็คือเหมือนแบบหลอกหลอกเออเหมือนแบบไปแบล็กเมล
เออเออหลอกเพื่อจะไปถ่ายคลิปเอออะไรอย่างเงี้ย
เออ
แล้วก็มีที่เป็นพยาบาลไปบ้านนะอันอันนั้นไม่รู้ว่าเขาต้องการจะอะไรนะแต่ก็คือรู้สึกว่าแบบหลอนอันนั้นน่ะหลอนด้วยความเป็นคนแก่อะตั้งแต่ตอนดูอังคารคลุมโปงอะพอเป็นคนแก่อะฉันก็กลัวไม่รู้ทำไมเออแล้วตอนเรารู้สึกว่าตอนสุดท้ายอะดูหลอนสุดที่อยู่ในโรงพยาบาลอะที่เหมือนแบบว่าท้องอะ
อืม อืม อ๋ออาม่า อ๋อ อืม
เออ
แล้วมีอะไรกับเหมือน
น่ากลัวแล้วตอนที่อยู่ในลิฟต์แล้วแบบเป็นหน้าเด็กหน้าเละๆอะหันมากูกลัว เออแต่จะบอกว่าใดๆอะนักแสดงดีหลายคนนะ
แน่ใช่นักแสดงดีมาก
<laughs> เป็นคนที่ฉันชอบหลายคนอยู่
<laughs> อา
เปิดตั่วมาก็คือเป็นคนที่ชอบเลยอย่างงี้
ใช่ ชื่ออะไรนะ
เบน
อืมจากเรื่องอะไร
เบนจามินหลายเรื่องในอัปชีนีเออ
Wake Up ชะน เออ
ก็มีนาใช่ป่ะที่เห็นแล้วก็มีโกฮุน
ใช่นะจากนายแดง โกฮโกฮุนเล่นโหดมากนะเรื่องเนี้ย
เออแล้วผู้หญิงก็มีน้องน้องเจนที่รู้จัก
จงเจน แล้วก็ผู้หญิงที่เล่นพยาบาลนะเราบอกว่าเราชอบเขามากเลยสวยหน้าแบบ
อืม
สวยเฉี่ยวมากเลยอะ
อืม
แบบเซ็กซี่มากอะช่วงต่อไปนี้เราขอ spoil นิดนึงแล้วกันสำหรับคนที่ยังไม่เคยได้ดูก็ข้ามคลิปนี้ไปหรือถ้าอยากนั่งฟัง
เออ
spoil เดี๋ยวเราจะ spoil ให้ฟังก่อน
เออ
เรื่องอาทิตย์อัสดงนะคะมันเอาเหมือนแบบเป็นเป็นซีรีส์ที่เอาเนื้อเรื่องที่เป็นข่าวอะ มาตีเป็นบท
อืม
อืมในสังคมอย่างเรื่องที่เอ่อที่เป็นช่องส่องผี
อ่า
มันก็จะเป็นเหมือนรายการที่ไป ล่าท้าผีนึกออกปะ
อืมอืม
เออคือมันเหมือนเอาแบบข่าวที่สีสีในสังคมอะมามาแบบมาตีแผ่อีกรอบหนึ่ง
อืม อืม
แล้วก็เหมือนการแบบการใช้แอปหาคู่ใดๆแล้วเหมือนแบบเหมือนซีรีส์มันค่อนข้างจะสอนอยู่ในระดับหนึ่งว่าบางทีผู้หญิงที่ใช้ชีวิตแบบไม่ได้มีเป้าหมายหรือไม่มีค่าเหมือนเอาตัวเองแบบไปพัวพันกับความสัมพันธ์ที่ไม่แบบไม่ชัดเจนเหมือนแบบเปลี่ยนคู่นอนไปเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยมันอาจจะทำให้เกิดเรื่องราวก็ได้
อืม อืม อืม
อันนี้ก็อีกมุมหนึ่ง
อืม อืม
แล้วก็มีอีกมุมหนึ่งก็คือ เราจะบอกว่าไอ้เรื่องคนแก่
อืม
เราประทับใจมาก เออตรงที่ว่าเรื่องคนแก่มันเสียดสีของชนชั้นวรรณะประเทศไทย
อืม
เห็นได้ชัดเลยจากการที่ดูถูกและให้คนคานเข่าเข้าไปหา
อืม
อืม
จริงอยู่
คือให้คนคานเข่าเข้าไปหาเหมือนแบบห้ามยืนขึ้นน่ะ
เออ
ถ้าแกจะเข้ามาต้องคานเข่ามาหาฉันเท่านั้น
เท่านั้น
เออแล้วก็เหมือนแบบต้องเรียกเขาว่าด้วยศัพท์เขาเรียกว่าอะไรคำราชาศัพท์อ่ะ
เออ
อืมอันเนี้ยก็คือแบบเสียดสีในเรื่องของชนชั้นของประเทศไทย
อืม
เนาะแล้วก็เรื่องเอ่อการถ่ายคลิปแอบแอบถ่ายแบล็กเมลเงี้ยคือมันมีอยู่ในประเทศไทยอยู่แล้วไอ้เรื่องพวกเนี้ยคือเราแบบไม่ต้องออกข่าวคือเราก็เหมือนรู้กันอยู่แล้วว่าว่าว่ามันมีเรื่องแบบอย่างนี้อยู่เกิดขึ้นเนาะ
อืม ใช่ รู้
ซึ่ง เขาเอาปัญหาเหล่านี้ของที่เกิดประเทศไทยอ่ะมาสร้างให้มันมี story ให้คนรู้สึกแบบเห็นในมุมมองอีกมิติหนึ่ง
อืม
โดยที่ใช้ความเป็นผีมาเล่า
อืม
เออแต่ว่าความพิเศษของเรื่องนี้นะเราจะพูดว่าเราอ่ะไม่ได้ดูหนังผีมานานมาก
อืม
ของไทยเนอะที่เรารู้สึกว่าเราประทับใจแล้วก็รู้สึกว่ามันน่าจะเป็นเรื่องล่าสุดน่าจะเป็นเรื่องเพื่อนที่ระลึกของ จี ดี เอช
อืม
แล้วเราก็ไม่ happy กับหนังไทยมาสักพักเลยอ่ะ
นึกถึงหนังผีใช่ปะหนังผีไทย
ทั้ง ทั้งหนังทั้งซีรีส์เลยอ่ะอาจจะมีเรื่องนึงใน
อ๋ออืม
Netflix Original ชื่อเรื่องว่าสาวรับใช้คนคนรับใช้ไม่รู้
อืม
ที่ที่เหมือนพิงกี้เล่นอ่ะอันนั้นือ่ะโอเคแต่ว่า
อ ม
ถ้าถามเรื่องพล็อตเรื่องอะเรื่องนี้ advance มาก
อืม
advance ตรงไหน advance ตรงที่มันไม่ใช่ความเป็นผีไทยแบบ pure ๆอะ
อืม
มันมีความเป็นซาตาน
อื
ในโลกของแบบ
ม
ในโลกของการลัทธิการถวายตัวเคยเห็นข่าวไหมที่เด็กอะฆ่าตัวตายเพราะอยากถวายจำชื่อไม่ได้
อ๋อเหมือนเหมือนบูชาให้สัตว์ให้เทพเจ้าประชาเองให้
บูชาตัวเองให้ซาตานซึ่งมันมีเรื่องเนี้ยอยู่ในเรื่องด้วย
อืมอืม
เออแล้วสุดท้ายมันก็เหมือนแบบมันจะได้ได้เห็นหลายมุมมองว่าทำไมคนถึงคิดแบบนี้คนถึงต้องการแบบนี้ความอยากของมนุษย์อ่ะมันไม่มีที่สิ้นสุดยังไงอะไรอย่างเงี้ยคือแบบเรื่องนี้ทำออกมาได้ค่อนข้างดีมากและและในวันจบอ่ะคือเราก็รู้สึกว่าโหเรารู้สึกว่ามันควรดังได้มากกว่านี้
อืม อืม อืม
อืมอาจจะเป็นเพราะ วี ที วี ด้วย
อืม
มันก็เลยแบบทำให้คนเฉพาะกลุ่มได้ดูอะไรอย่างเงี้ย
อืม
อืมแอบเสียดายเพราะรู้สึกว่านักแสดงเล่นดีผู้กำกับตัดดีมากบทดีแล้วก็จังหวะผีอ่ะ เรา happy
อืม
แล้วมันไม่ได้มีแค่ผีเว้ย <laughs> มันโหดมากเรื่องนี้คือแบบ เรื่องนี้แบบฉายช่องไม่ได้แน่นอนเพราะว่ามันแบบเซ็นเซอร์ไม่ได้อ่ะ
อืม
เออมันมันไม่มันฉันว่าน่าจะยี่สิบบวกอ่ะ
อืม
อืม
คือมันมีภาพที่เรียวมากๆฉากที่แบบค่อนข้างรุนแรงโหดๆอยู่ใช่ไหม
เออ รู้ มึงโหดมากแบบโหดมากจนกูไม่คิดว่าหนังไทยจะไปถึงขนาดนั้นน่ะ
เออ อืม
เออก็
เพราะสมจริงสุดงี้
เราเรา เราจะบอกว่าเรื่องเป็นเรื่องแรกเลยนะที่กรีดออกมาเพราะว่ามันจะมีเออมันจะมีอ้าอย่างนี้เลยแบบเฮ้ยมึงเฮี้ยมากมึงทำอะไรกันเนี่ย
เฮ้ยทำให้นิกกี้ได้
แบบพูดออกมาเลยอะว่าแบบมันเฮี้ยมากอะแบบทำได้ถึงขนาดนี้เลยแล้วเราต้องขอชื่นชมมากอะว่าผู้กำกับเก่งมากเรื่องเนี้ย
เออ อืม
เราอาจจะไม่ได้ทำ reaction เนอะเพราะว่าเพื่อนไม่น่าไหว
ไม่ไหวแล้ว
เพื่อนเพื่อนอันนี้กองเซ็นเซอร์ <laughs> อันนี้กองเซ็นเซอร์แล้วก็คิดว่าจ่าไม่ไหว
เออแต่ว่าถ้าอยากให้นิกทำคนเดียว
เออ
<laughs> ลองทำคนเดียวไหมตั้งกล้องอยู่บ้านไหมมีคนอาจจะอยากดู ดูนิกทำแบบทำให้นิกกรีดได้เนี่ยคือแบบ
กูต้องดู
เป็นเรื่องที่สุดยอดมากนะ
มันไม่ได้กรีดเพราะผี ใน
กรีดเพราะความสมจริงของฉากต่างๆใช่ป่ะ
จัง โอ้ จังหวะที่กรีดอ่ะไม่ได้กรีดผี เราเป็นคน enjoy กับการถูกหลอก
อืม
ตึงตังตึงตังมาเลยตาฉันอย่างนี้เลย
อืมมาเลยมาเลย
<laughs> มาเลย แต่ว่า จังหวะที่ฉันกรีดอะมันคือจังหวะที่แบบ ไม่ได้กูรับไม่ได้อันเนี้ย
สมจริงเกินไปอย่างงี้ป่ะ
สม ไม่ไหว
เนี่ยขนาดมึงยังกรีดเลยกับฉากเนี้ยกูเพราะว่าฉันน่ะดูฉากแบบนี้ไม่ได้จริงๆคือมันแบบ เหมือนแล้วมันแล้วมันทำให้ติดตาแล้วฉากอาม่ายังอยู่ติดตากูอยู่เลยอะคนละเรื่องอะรู้แล้วแต่หมายถึงว่าขนาดฉากอาม่าในอังคารคลุมโปงยัง
อืม คนละเรื่องกันนะ อาม่าอันนั้นอะไม่ได้เสี้ยวของ
หลอนใช
คุณหม่อมคุณเรื่องนี้เลยมึงคุณหม่อม
่ เนี่ยถ้าฉันดูคุณหม่อมอะ
คุณหม่อมเรื่องเนี้ยโอ้โหมึงอะไรขนาดนั้นน่ะมึงนี่แบบสุดๆเลยนะเนี่ย
น่ากลัว
เออโอเค
เออเออ
ก็ลองมาคอมเมนต์กันนะคะ ว่าใครที่ดูอาทิตย์อัสดงแล้วลองมาเมาท์มอยใต้คลิปนี้เนอะเพราะว่าเราเป็นคนเดียวที่ได้ดู
ค่ะ
นี่ไม่ได้ดู ก็ลองมาคอมเมนต์ว่า เฮ้ย พี่จ๋าจะไหวไหมทำ reaction ไหมคะ
ไม่ไหวไม่ต้องถามเนี่ยตอบให้เลย ตอบให้เลยจริงๆไม่ไหวจริงๆถ้าไหวก็จะบอกไหวแต่ไม่ไหวก็บอกไม่ไหว
อืมแต่นักแสดงดีมากอืม
อืมแต่เห็นนักแสดงแล้วก็แบบดีจริง
ดีดีมากแล้วก็อย่างนะเนี่ย เราเราได้เห็นในบทบาทของการเล่นดราม่ามาก่อนเนอะ
อืม
ในเรื่องด้ายแดง
อืม
แต่ว่าก็อาจจะเป็นตัวประกอบแต่เรื่องนี้ถามว่าเป็นตัวประกอบไหมเป็นสมทบที่มีตัวตนขึ้นมา
อืม
แล้วก็มีบทที่ค่อนข้างจะแบบ ท้าทายเขามาก
อืม
อย่างโกฮุนก็เหมือนกัน
อืม
โกฮุนแรงมากบอกได้แค่นี้
อืม
<laughs> ตอนจบพีคมาก <laughs> เบนด้วย
ผิดทุกคน
ใช่ เนี่ยถึงบอกว่าลองไปดูกันนะคะที่ วี ที วี ตอนนี้ก็คือครบแล้วทั้งหมด สิบสาม ตอน ลองไปดูกันนะคะ
อืม
ไม่ต้องไม่ต้องรอในแต่ละอาทิตย์แล้ว เพราะว่าตอนแรกดูเรียลไทม์นะมันก็เลยต้องรออะไรอย่างเงี้ย
สุดยอดอืม
อืม ก็ฝากไปด้วยนะคะกับสำหรับ
ใช่ อาทิตย์อัสดง
อาทิตย์อัสดงหรือ After Dark
After Dark the Series After Dark จริงๆเออ
After Dark จริงๆนะคะ โอเค ก็เรามาคอมเมนต์กันนะคะ แล้วเดี๋ยวมาเจอกันใหม่คลิปต่อๆไปของพวกเราด้วยนะคะสำหรับวันนี้ต้อง
ค่ะ ขอตัวลาก่อนค่ะบ๊ายบาย
ขอลาไปก่อนค่ะ
ขอบคุณทุกๆคนที่เข้ามาชมคลิปนี้นะคะ ฝากทุกคนกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe
แล้วก็กดกระดิ่งด้วยค่ะ
ขอบคุณค่ะ